เอาแม่เจ้าภาพ
หยังล่ะ
มันเป็นแต่ยากเป็นนาอยู่เอาขาจักเราหรอก
เอาทั้งหมดเตรียมตัว
นี่จ้ะ
อีรจนา
เพคะ
มึงได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวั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 น
โอ้
เสียใจค่ะแท้
เอาดิดดิดมันเป็นแต่แกล้งง่ายเลย
แย่แล้วพวกข่อยมาสิเห็นหน้า ไปล่ะ
ย่านคนหนักกันให้ พี่เงาะ พี่เงาะผัวค่ะ
เอ้าแม่งก็เล่าตัว
โอ้ยใจละ
สาธุเด้อเงินเลยอยู่น้ำกูก็อยู่แกนๆเลยเด้อ ยัสยากันนั่นยัสยากันนี่ไร หมอลำซิ่งมาเลยจ้าหมอลำซิ่ง
กลับไปเริ่มต้นใหม่
กลับไปสักเลย
ไปเลยค่ะปิ้งไก่เลยละ
เอาเขาเลี้ยงสักวัน
อีรจนา พอนี่เป็นห่วงมึงเป็นห่วงอนาคตอยากให้มึงเอาลูกเอาผัวมาสืบนอแทนแนวอยากให้มึงเอาผัวมาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนพ่อมึงจะไว้ได้ไหนเหรอ
รถเบาเพคะ
มึงต้องเอา
รถเบา พอนะ โศกแล้ว
มึงไม่ต้องมาละพึ่งละพัน มึงไม่ต้อง
เดี๋ยว
มึงต้อง
ฮอดมาออกไป
โอ้ยกูหามึงเอ้ยออกมาสากคนหนึ่งแล้วสากสองคนบ่ห้าซ้ำ
เอาละเอาอนุญาตให้ออกมองนี่เอามาแล้วสิมาแล้วจ้าโอ้ยสายสองกูเลยเงินหาลอยกูนอนทับเลยมึง ส่วนมือกูเลยมือละ40 บาท
เดี๋ยวประธานโทษพอ
จ้าเหรอ
ไอ้กูจ้างหมอลำซิ่งนี่หมอลำประมาณ3 ทุ่มกูฮอดซอดแจ้งที่ตายนี่คือมารักษาเวลาเนี่ย
บ่รักษาก็เลยอีฉันมางานนี่ฉันเพื่อ3 ชั่วโมงคนนี้เดี๋ยวนี้นาฬิกาจนว่ากระเทียงเนี่ย
เอามันคือสีเทียง
เพราะมันตายนี่คือ โอ้สิ
เดี๋ยวหมอลำ
จ้าเหรอ
เจ้าภาพ
ยัง
ไม่ค่อยถามเนี่ย
ถามหยัง
เจ้าจ้างหมอลำซิ่งกับหมอลำหมูหมอลำเทกันแล้วหมูข่อยสิลำจังไหนบาดนี้
เอามันไม่ยากจักเวรได้หรอกอยู่คนละคณะไปเลยก็
คนละคณะกับหัวคนละคณะอยู่แต่ว่าสิลำแบบไหน
บ่ยากได้มีแล้วคนตัดสินเอาคอยสิแบ่งเวลาให้นั่งคนละ2 นาที คอยสิเป็นคนเป่านกหวีด
โอ้นกหวีดเป็นสัญญาณ
แม่แล้ว
อันนี้อีหยังก่อนนี่
หมอลำหมู
หมอลำมูเนี่ยมันคือขึ้นมาจากแก้งหรืออีปอบนี่
เป็นนางเอกนี่
ทรงผมก่อนหักพักปอดแล้วรถ
นางเอกนี่
โอ้ยจะว่านางเอกก่อน
เอาสิรับแบบไหนครับ
เอาแม่เจ้าภาพ
ยังล่ะ
มันเป็นแต่ยากเป็นนาอยู่เอาขาจักเราหรอก
ไอ้ออกพ่อรอดอยู่ใส่หนอมันจับบอกอบตไปขึ้นรถไปกูจะเข้าเนี่ยหนอ เดี๋ยวกูว่าจะเข้าก่อน
ว่า
ว่าหนึ่งเรียกว่าสองอบพลอยู่ไหนอ่ะ โอ้จะแตกเล่าอยู่ ไปนั่งถ้าฟังเสียงมันมีไฟถ้าไฟปั๊บ
พอนะ
เออ
กูท่านเด็กเป้าอีขี่ขา
ให้ฟังเสียงนกหวีด
ให้ฟังเสียงนกหวีด
ให้น้ำพัวหลายไปไหนบ้านี่
คนละ2 นาทีพอ
เอาตั้งที่บางหันทั้งหมอลำมูลำแล้วบัดนี้เสียงนกหวีดถ้าเป็นหมอลำก่อนที่พลัง
แม่แล้วเอาฟังเสียงนกหวีดก่อนเด้อ เอาทั้งหมดเตรียมตัว นี่จ้ะ ไอ้มันพากันเฮ็ดที่หยังบอกว่า
เพื่อแต่งตัวมันจะแล่นตี
เตรียมตัวล้าง
เราเป็นกีฬาเราเคยยินเป็นยังไง
อีห่ากองดาบธนัดท่าทะดอกท่ากองดาบมึงนะ
หมอลำเขามีเครื่อง
วันหนึ่งเป็นหมอลำหมอลำได้แล้วบ่เอาต่อไปหมอลำซิ่งลำ
มา
2 นาทีเด้อ
เปิดเดินเลยแกไอ้เปิดเดินแกมาผ่านทงเดินขีดคอขอหวานโอ้ยแต่เรื่องไหวคู่
หัวแล้ว คือเป็นแตงว่ะ
สิเฝ้าไปหาสแตกอย่าง
เปล่าทั้ง2 นาที
มึงคือบ่ไหวแต่มึงขี่รถมาหอดเดินทางอยู่อีพอ
แต่จังหวะกุโกสันโทโกนะธรรมโนกัจจโกโคตามโม เสียสีสีอริยาเมตไตโยแล้วจังหวะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตะ
อีรจนา มึงต้องเข้าใจว่ามึงต้องเอาลูกเอาผัวมาเอาลูกเอาผัวไป
พอนะ เอ เอาไปไปแบบที่เจ้าเลยเอาเติมหาหอยพี่น้องไปฟาด
เอาชั่ว
นี่ล่ะ
เอาฮานี่เอาแล้วล่ะพ่อเอาแล้วล่ะแม่ได้ยินอย่างก็ละแม่มาดีได้ยินวอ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 น
อีรจนา
เอ๊ะคะ
มึงได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น ป้าผ้าหนาวเลย วอนวอนของกู ต้องใช้ของคุณก็คือผู้เป็นนักประธานซ้ำจังแพ้แล้วที่บอก
คนยิ่งตัวหันแหม่
ก็ยิ่งอะไร
ไอ้ประธานโลกของหมอลำซิ่ง
เลยค่ะ
กรุณาอวยลำโพงลงพงหุ่น
อวยไปทางคุณไหมพวกข้าไปแล้วถ้าคุณ
เป็นยัง
หมอลำขี่ใหญ่ไปเต็ม
บ่เป็นดอกคนเบิ้ง
บริใส่ฝุ่นยาปีนาหน้าคนนี่
อ้าวเป้า
มึงเนี่ยบ่เข้าใจพอเลย พอบอกให้ลูกเอาผัว มึงเลยรู้ว่าเข้าใจแน่
พอนะ เอาแล้วล่ะพ่อเอาแล้วล่ะแม่ได้ยินอย่างพ่อละแม่มาทีได้ยินบอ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 ละบอละบอบอบอละบอละบอ
ซอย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 
นี่หันนี่หันลงแกงอยู่ บทไผ่บทมันบทมึงหนึ่งมูทูลำเลียงถึงมารับกว่าน้ำตูตั้งได้
บอกว่าหันลำโพงไปพุ่นมึงหันมาหาเมนแม่ทั้ง
ร่องตีมาทั้งพี่
โอ้ย
แล้วมันยาก
ให้มันรับทราบให้รับทราบ
เป็นแต่ว่าจบเรียกออกจากที่แต่คุณหมอ
เอาหนังก็ได้
บอกสิมาเอาหนังเอาภาพไปเบื้องหยังดูดี
กระจูงไงเพิ่นเพิ่นโตไปหรอกเพิ่นปอกก็อยู่บ้าน
เอาจังสิเจ้านอนสักวันนอนเดี๋ยวตื่นขึ้นคอยจะเอาให้ทั้งหัวทั้งหนังทั้งขาจัก
อย่างนั้น
จะนอนก่อนไปมารับไป
ได้ความไปเสื้อแมงมันเหรอถึงกู
เมาปานอบตบ้านน้องไงโรดก่อน
เอาไอ้อบตบ้านน้องไงก็เมาจังซี่
เมาแบบไหน
เมาแบบเขาเจมาบ้านเลย
ผมเมาไปนี่
แมนเอาจังซี่ซะเอาตอนไอ้เนี่ยครูซะไป
เอา
เอาได้
ที่หลุดจะนะ
เพคะ
พอว่าจะไหนในเมื่อพอปฏิเสธแล้วมึงก็ยังบ่เอาอีก เอาจังสิ
เอาจากไหนเพคะ
พอจะให้มึงนี่เสี่ยงทายเอา
โอ้
ว่า ขันมึงโยนมาไล่ไปผู้ใดเก็บพวงมาลัยมึงได้แสดงว่าผู้นั้นต้องเป็นผัวมึง
แบบหมายความว่า
บ่ต้องหมายความว่าดอกมือนี่พอมีอะไรรถมาให้มึงโยนละ
ไม่ยักอะไรรถ
พวงมาลัย
โอ้ บ้านที่ลง
อยากเล่นตอนไหนก็เล่นเนาะ
บ่แม่นพวงมาลัยธรรมดาได้ดิพวงมาลัยนี่พวงมาลัยดอกดาวเรือง อ่ะ ให้มึงอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินจงมาเป็นสักขีพระเคง
พยาน
พยาน
เดี๋ยว มันเสียงนะก่อนนะเอกนี่
สีเรียกครู
เสียงไทย
สีโยน
พวงมาลัยไปผู้ใดผู้นั้นใดผู้นั้นได้เป็นครูของรถ
ก็ใช่ไหนมึงตัวนี้ว่ามึงจะเรียก
เดี๋ยวจะเผา
นี่หยังเลยเนี่ย
บ่ผิดสิรุ่นโซ่ก้อนปีใหม่ตี
สีรุ่นโศกแม่นี่ปอบไว้ต้องหอนบอกโจ๊กแตกเลยนี่ประโยชน์ของมึงเลย เสี่ยวไปหยังมึงน่ะเสี่ยวไปหยัง
เอาไปทั้งลูกน้ำเมียนี่แล้ว
แม่ก็ไปเป็นลูกไผ่แม่กูก็ขายหน้าทิมเบิร์ด
เอาไปทั้งที่ไข่
เอาลูกไผ่ผู้ให้ขึ้นหมาเสียหน้าแม่มันแดกอย่าง
นี่เดี๋ยว
พี่มาแค้น พี่ทับถนน
ไม่อยากทับถนน
ท่องเบสทับถนน
เมื่อวานนี่สิ
เมื่อวานมื้อนี้ก็ว่ามันอยู่ จะเข้าไปเที่ยงท้ายก่อนที่ล่ะ
ท่าอย่าง
นี่เด็กพวกนั้นไปคล้องเจ้าโชคดีเด้
โอ้ได้เจ้านี่เป็นผัว
ถึงแล้วก็เอ๋
โอ้เป็นเมียสิ
จ้า
โอ้ได้เป็นเมีย
จ้า
เอาจังสีสาหลารถจะหน้า
ฟังหมอแคนลูกฟังหมอแคน
พาได้สมมติว่าอ้ายนี่ได้พวกมาไล่นี่เนาะ
จ้า
ได้น้องรจนาเป็นเมีย
จ้า
เอาจังสีสา
ฟังลูก
ให้อ้ายเป็นเสียค่อยเอายาบะหมี่หวดนี่สิมีแห้งบ่ได้
เขาปฏิเสธ
รถคือเสียใจคักแท้
เอาดิดมันเป็นแต่แกล้งง่ายเลย
แย่แล้วผมเป็นผู้คำตอบครับ
เอาเสียแล้วนอนผ่าก่อนแต่ก็บ่อยากดอกหนาเวทีคนตั้งเยอะตั้งแยะ อาจจะว่าไปถึงหลานเจ็บผิวก็ได้
เสียงทายลูก
โยนแม่ไปพุ่นละมองเขาขังไว้พุ่นละพุ่น
แล้วแต่สิโยน
มองเพื่อนกันไว้
มองกั้นเจ้าภาพที่ว่ามันเขาขังเจ้าภาพไว้หันไว้มาเพ็ญพาน
เอาเฝ้าเสียงลูกพอรุ่นแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังเอก
รุ่นระทึก เอา
ให้เสียงไทยบ่ให้ทำวัดเย็น
โอ้ยแต่เรารู้สึกว่าพุทธพระประสงค์ก่อนแหละเนาะ
ที่เอาว่าไป
ก่อนย้อนไปแหม บัดนี้ที่ย้อนน่ะได้บาทนี่
ไปลุ้นไปลุ้น
ผู้ได้รับไปก็ถือว่าได้รับโชคสองท่านภายในปีใหม่สิ้นปีนี้เลยนะ
โศกสองสั่นพะนะ
คอยกระรุ่นพ่อคอยว่าสิเห็นหน้า ใช่ล่ะ
ย่านคนงานกันให้
เฮ้ย
อุลรุ่น
รุ่น
ย่านเห็นได้ไหนดีเนาะ
กูก็อยากเห็น
เดี๋ยวหากัน พ่อนักดนตรีแล้ว
มาแล้ว
วางใส่อาจารย์โทนี่กันนะ
ใช่ว่าอาจารย์โทษนี่
เอายุใส่นอห้าที่บ้านไปนี่เพิ่นมักคนนี้อาจารย์โทนี่
โอ้ผู้ตีกลองตึ้งตึ้ง
นั่นล่ะผู้เพิ่นมักสีก็
อีห่าเลย
ฮะ โอ้ยประวานดีกว่าเดี๋ยวบ้านหนูสิเสียใจ
มึงไปมากเขาอาจารย์โทนี่ขนาดเหยียบกระเดียงยังหนักแล้ว
อะ แล้วถ้าบุญแต่ความเถาะรับหูรับตาวานเลยดอก
เอา
เอา
ได้ล่ะ
ธีรยุทธ์บอกเท้าเงาะเท้าเงาะเอาละว่า
ไปแล้วพ่อจ๋า รอผลจ้ะพ่อ
รุ่นลูกผู้ใดจะได้เป็นผัว
ตื่นเต้นให้
เอายกไหม
อุ้ย พี่งอ พี่งอจ๋า
เอาเงาะจังไหนมาดูเจ้าโน่นพวกมาไล่เสียงไพ่ตกปุกลงหันบ่ถือไผตั้งเม็ดคนได้เก็บให้เจ้าโน่นไหม
ที่เป็นยังไงก็ไม่ทราบเพราะมันได้อยู่มือไผ่ผู้นั้นต้องเป็นผัวรถ พี่งอ จะว่าจังสันจังสีดอกพี่งอ
เดี๋ยว พี่เงาะจังไหนคอยเป็นผู้ยิ่งมันก็ว่ามาตีซิง
บ่เป็นหนังเป็นผู้ยิ่งกับคัดเก่ากันได้
บ่จะมาหาบ่ตัวที่ตัวเดียวฟาดที่มาเดี๋ยว
พี่งอ พ่อ
เอาเนี่ย
พี่งอไปยอมรับลา
แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ต้อง มันต้อง
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
พวกอะไรอยู่มือผู้ใดมันต้องเป็นผัวของลูกนะ
พี่งอไปไหน
เดี๋ยวพ่อไป
ผู้ทาก็สิทานะ
เดี๋ยวพ่อไปว่าราชการก็เดี๋ยวพ่อมา
ท่านอบต เห็นพี่งอบ่
หืม แล้ว
พี่งอของรถ
แล้ว
พี่งอ พี่งอผัวข้า
หืม
พวกมันให้อยู่กับเจ้าเจ้าก็ต้องเป็นพี่งอเจ้าต้องงานแต่งงานกับรถ
สิเล็บทุกเท้าแล้ว
พี่งอ
ยังว่าลูกกูเตะพี่งอพี่แง่มาได้ที
หลักฐานก็มีประชาชนลาดก็เลยเป็นหมื่นเป็นพันก็เห็นกันเหมือนเป็นสักขีพยานกันเหมือน มาพูดว่าอะไรอยู่ก็ไปไม่ได้ต่อเป็นสามีรจนา
พระเอกด้วย
เรื่องเกาะ
เป็นพระเอกที่
ใช่ว่ากับพระเอกไม่เป็นก็ถอดคาท้องเหมือนโต
ความบริสุทธิ์ที่จงมา60 ปีปล่อยให้พี่เงาะมือนี้ละ
60 ปี
จ้า
เอาก็เอาก็ที่ใครก็สักว่าอยู่ตัว
พี่เงาะของรถ พี่เงาะตกลงเที่ยวรจนาเป็นเมียเลยมันบอจ้า
ตกลงตกลง
โอ้ยดีใจจังเลยแต่มือนี้ต่อไปพี่เงาะ จะต้องเป็นผู้ซักผ้า เป็นผู้ล้างถ้วยล้างบวงเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เมีย เสียฟังเมียทุกครั้งเข้าใจบ่ ยายกูได้ปากได้เว้าดูเข้าใจบ่ เวลาเมียปากให้เว้าได้ต้องเมียปากให้เว้าได้เถียงกู กูน่ะเมียมึงได้บ่เป็นแม่มึงขี้ขา แม่มึงยังหอดมือไงกูนี่แหละหอดมือตายแบบสันดาน เสียลูกเสียเมียได้ไหม ป้ามือใช้แต่บาททำให้ผัวตัวนั่น
เอามาท่านได้กันไปเขาก็ได้เรียกครู
มาท่านได้สิ
โอ้ย
เอาล่ะคือดาไปก่อนแล้วกันโอ้พี่งอกขอโทษ
ทำในใจทั้งเสียงปรบมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับ ให้พี่น้องมีความสุขมือนี้อยู่หนาวน้องกันไม่แม่ยดิจากหมอลำเด้อประถมบันเทิงศิลป์หมอลำเมืองขอน